ของพวกนี้นะครับจะไปบริจาคนะครับ คือกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือวัดนะครับวัดวาอารามในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นทางนี้นะครับจาก จุดที่เรามารับ ของบริจาคนี้ก็ใช้เส้นทางนะครับมันก็ประมาณ100 กว่ากิโลนะครับแต่มันมีเส้นทางที่ใกล้กว่านี้มันก็เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็เส้นทางก็ค่อนข้างจะลำบากใกล้ก็จริงแต่อันตรายนะครับ อันตราย ก็จะมีมากแล้วก็จะใช้เส้นทางหลักไปทางตากใบสุไหงโกลกไปแว้งสุขิรินนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยพอสมควรนะครับคิดว่า น่าจะ ปลอดภัยกว่านะครับน่าจะปลอดภัยกว่าไปทางละแงะนะครับ
บันทึกเรื่องราวปลื้มๆจากใจชาวพุทธสู่ใจชาวไทยพุทธใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ตอนที่ 1 เมื่อวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา ทีมงานศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนราธิวาส บ้านร่มเย็น ได้เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย เดินทางนำข้าวสารอาหารแห้งจากโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ไปมอบให้ชาวไทยพุทธในเขตอำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส หนึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่ยังคงมีชาวพุทธปักหลักรักษาพระพุทธศาสนาอยู่อย่างเหนียวแน่น พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาห่างจากตัวเมืองนราธิวาสกว่า 70 กิโลเมตร การเดินทางเข้าไปต้องใช้ระยะเวลากว่า 2 ชั่วโมง เพราะต้องเผชิญกับความเสี่ยง อันเป็นเหตุให้ชาวไทยพุทธสัญจรไปมาค่อนข้างลำบาก พิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งจัดขึ้นที่วัดสุขิรินทร์ประชาราม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสุธีปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสุขิรินทร์ประชาราม เป็นประธานสงฆ์ในพิธี และได้รับเกียรติจากพันตรีโสพล มากคง ที่ปรึกษาหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 11 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งครั้งนี้มีชาวไทยพุทธกว่า 100 หลังคาเรือนจาก 10 กว่าหมู่บ้านมารับมอบ อาทิ ชุมชนวัดโตโมะ ชุมชนสำนักสงฆ์ต้นทุเรียน ชุมชนวัดพระพลาวนาราม ชุมชนไอปาโจ ชุมชนสุขิริน ชุมชนบ้านร่วมใจ ชุมชนสายบริษัท ชุมชนลีนานนท์ ชุมชนราชพดุง ชุมชนบ้านภูเขาทอง ชุมชนวังน้ำเย็นเป็นต้น ภายในงานผู้อำนวยการธิดาวรรณลักษณ์ เลขาธิการชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ กล่าวเปิดงานถึงความเป็นมาของการนำข้าวสารอาหารแห้งมามอบในวันนี้ จากนั้นผู้อำนวยการบุญสอนอ่อนแพง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเขาทอง เป็นตัวแทนชาวสุขิรินกล่าวขอบคุณ ทำให้บรรยากาศภายในงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มปีติใจ
ก่อนที่จะปี 47 วัดก็ร้างหลายวัดสำนักไม่ต้องไปพูดถึง แต่พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้ วัดที่ไม่มีพระกลับมีพระ จะอยู่กี่รูปก็แล้วแต่แต่มีพระ สำนักที่ไม่เคยมีพระเลยก็มีพระขึ้นมา ด้วยได้รับแรงใจ กำลังใจ กำลังศรัทธาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ให้คณะสงฆ์ ได้อิ่มบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ถ้าหลวงพ่อพระเดชพระคุณทอดทิ้ง3จังหวัดชายแดนใต้ กระผมเชื่อเหลือเกินว่า บางทีนะครับ ชุมชนไทยพุทธอาจจะ หมด3จังหวัดชายแดนใต้ เพราะว่าโดนศาสนาอื่นไล่ทุกวันฆ่าทุกวันไม่เว้นแต่ละวัน มันไม่ได้ฆ่ากับปืนก็มันฆ่ากับตัวหนังสือให้ออกไปนะถ้าไม่ออกมึงตาย กลับผมได้เห็นเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งบ้านเมือง ก็มีแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นรูปธรรม ไม่ว่าทางรูปธรรมนามธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อมุ่งที่จะช่วยให้3จังหวัดชายแดนใต้ได้อยู่รอด
รู้สึกว่าปลื้มปิติอย่างแรงเลยค่ะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้เราไม่เคยได้รับจากที่อื่น นอกจากวัดธรรมกายค่ะ พอได้ข่าวเข้ามาเราชุมชนไทยพุทธรู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่ง เพราะว่าเราชุมชนไทยพุทธเรามีชุมชนอยู่น้อยอยู่แล้ว เราไม่มีที่ยืนแล้ว พอหลวงพ่อยื่นมือมาช่วยเราที่เราปลื้มเลยค่ะ เราตื้นตันใจเราไม่รู้จะขอบพระคุณท่านอย่างไรคะที่เราจะทำได้นอกจากว่าเรานั่งภาวนาตามที่พระอาจารย์เข้ามาสอนนะคะนั้นเราจะทำทุกครั้งที่ว่าพระอาจารย์เขาลงมาค่ะใจที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ เราจะเข้มแข็งและจะยืนหยัดเป็นชาวพุทธตลอดไปค่ะ แม้แต่หน่วยงานบางหน่วยงานเขาจะไม่เหลียวแลชาวพุทธก็ตามค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งที่นำมามอบในวันนี้มาจากความห่วงใยของชาวพุทธทั่วประเทศที่มอบให้ชาวไทยพุทธใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งดำเนินต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลา 12 ปี ทำให้ชาวไทยพุทธมีขวัญกำลังใจที่จะหยัดสู้ทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดไป โดยชาวพุทธจะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับมอบไปจัดเตรียมเป็นภัตตาหารใส่บาตรพระเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะที่ให้โอกาส ยื่นมือมาช่วยกับไทยพุทธ3จังหวัดของเราค่ะ
ก็ดีใจที่ยังมีหลวงพ่อท่านคอยเป็นห่วง แล้วก็คอยดูแลถามทุกสุขของชาวบ้าน แล้วก็ช่วยผดุงศาสนาของศาสนาพุทธเราให้ดำรงอยู่ต่อไปอะค่ะ
วันที่ 19 เรามีงานทอดผ้าป่า
ขอบคุณหลวงพ่อท่านธรรมชโยที่มามอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับพวกเราอะค่ะ
ที่ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นเนาะ
พวกเราจะบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ใครไปร่วมก็ได้บุญ นะอนุโมทนาบุญ
ถึงเราจะเป็น
สา ธ
ชนกลุ่มน้อย
ุ เสียงสาธุ
ที่น้อยกว่า
หายไปแล้วเนาะ
ศาสนามุสลิม แต่เราก็จะ ช่วยกันดูแลพุทธศาสนาต่อไปอะค่ะ
ที่บ้านตักบาตรทุกเช้าเลยค่ะที่เราได้รับวันนี้อาหารแห้งที่เรารับวันนี้เราจะพาไปหุงแล้วก็มาทำบุญตักบาตรเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาของเราค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ เมื่อได้รับไปแล้วก็จะเอาไป ประกอบอาหารทำไปถวายพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ต่อไปอะค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งทำบุญที่วัด หุงข้าวไปทำบุญทุกวันจ้า ขอบคุณมากจ้า
บรรยากาศยามเช้าที่อบอวลไปด้วยความปลื้มและความภาคภูมิใจมาจากการทำบุญใส่บาตรเป็นประจำทุกวันของชาวพุทธอำเภอสุขิรินทร์ เพราะถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแต่ตัวแทนพุทธบุตรแห่งวัดสุขิรินทร์ประชารามได้ออกมาบิณฑบาตเป็นประจำ โดยจะมีพระภิกษุจำนวน2รูปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนออกมาทำหน้าที่เนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยม ทุกๆเช้าจึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 4-5 นายจากสถานีตำรวจสุขิรินมาเดินคุ้มครองคอยให้การปกป้องพระเป็นประจำทุกวัน นอกจากการดูแลรักษาความปลอดภัยให้พุทธบุตร เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคอยอุปถากช่วยถ่ายบาตรด้วยความเต็มใจ
ก็คือภูมิใจที่ว่าตามธรรมดาที่อื่นนั้นพระจะไม่ได้ยินบิณฑบาตที่ทุกวันใช่ไหมแต่ที่นี่จะหยุดบิณฑบาตทุกวันเลยป้าก็ภูมิใจทุกต้องลุกขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วก็มาเตรียมของใส่บาตรแล้วไม่ป้าไม่เคยซื้อกับข้าวใส่บาตรเลยป้าต้องทำเองทุกวันเลย
ปลื้มใจมากนะลูก ที่ว่ามีพระมาบิณฑบาตทุกวันก็มีความอุ่นใจก็คือส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยจะได้ คุ้มครองทั้ง อำเภอทั้งจังหวัดนะลูก
โอ้ยมีความสุขมาก เพราะว่าหายากที่จะได้ทำบุญแบบนี้ ที่นี่ที่เดียวที่เราได้ตักบาตรอยู่อีก ที่อื่นมันนี่เพราะว่าความปลอดภัยมันมีค่ะที่อื่นมัน เขาไม่กล้า แต่ที่นี่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมากกว่า
ทุกวันนั่นแหละลูก5 กิโลออกมาคนศาสนาพุทธใช่ไหมลูกเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะ มาใส่ทุกวันในป้านั้นถ้าว่าไม่ติดขัดอะไรนะนอกจากว่าถ้าฝนตกอะไรแบบนี้ออกมาไม่ได้แบบนั้นแหละถ้าออกมาได้ออกมาทุกวันมาตรงนี้แหละ ไม่ทันตรงนี้ก็ตรงนู้นป้านั้น
ก็ภูมิใจสบายใจลูก เราได้ทำบุญทุกวันสบายใจนะลูกนะเราถือว่าความที่ว่า สิ่งอะไรๆเราก็ได้ปลอดภัยนะลูกยายทำบุญอย่างนี้ยายก็คิดอย่างนี้ลูก ภูมิใจถ้าพระมาทุกวันแล้ววันไหนพระไม่มาเราก็เป็นห่วงลูกว่าทำไมพระไม่มาเนาะ ก็คิดถึงทุกวันนอนไม่หลับลูกถ้าไม่ได้ตักบาตรนะ แบบว่าเราตักทุกวันทุกวันวันไหนเราไม่ได้ทำก็ ไม่บายใจไงลูก
ที่ได้เกิดเป็นศาสนาพุทธนี่ดีใจมาก และก็ได้ตักบาตรทุกวันทำบุญทุกวัน ป้าแม่ดีใจค่ะ ปลื้มกับศาสนาพุทธของแม่ที่ได้เกิดเป็นศาสนาพุทธ แม่ปลื้มที่ได้ทำบุญได้ตักบาตรค่ะ ศรัทธาในศาสนาพุทธ ศรัทธาในการทำบุญใส่บาตรไปวัด ทอดพระป่ากฐินป้าไปแม่ไปทุกวัดทุกงานเลยและหลานตัวเล็กนิดเดียวแกก็ใส่บาตรทุกวัน
รู้สึกดีใจที่ได้รับของบริจาคได้เอาข้าวอาหารแห้งมาทำ หุงข้าวใส่บาตรทุกเช้า และทำเป็นประจำทุกวันค่ะ รู้สึกดีใจที่ว่าสุขิรินเราได้มีโอกาสใส่บาตรทุกวัน ทำทุกวัน ก็อยากให้เรารักษาวัฒนธรรมไทยนี้ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลาน อยากให้ พุทธศาสนาอยู่ประจำ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอบคุณวัดธรรมกายที่บริจาคอาหารแห้งให้กับพวกเราทุกคน ที่ได้รับทุกคน ได้หุงอาหารใส่บาตรทุกเช้า
ข้าวทุกเม็ด กับข้าวทุกห่อล้วนมาจากหัวใจรักพระพุทธศาสนาของชาวพุทธที่หยัดสู้ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดี ถึงแม้ทุกวินาทีจะมีความเสี่ยงต่อภยันตรายที่อาจถึงแก่ชีวิต แต่หัวใจชาวพุทธใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่เคยทอดทิ้งพระพุทธศาสนาแม้แต่วันเดียว ทางมูลนิธิธรรมกายและชาวพุทธทั่วประเทศจึงขอส่งแรงใจและจะนำข้าวสารอาหารแห้งจากโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย มาเป็นส่วนหนึ่งในการธำรงรักษายืดอายุพระพุทธศาสนาใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ยืนนาน ให้สามารถกลับมายืนหยัดอย่างมั่นคงดำรงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป